เกิดมาพร้อมกับแสงในใจ ดวงดาวเรียงตัวให้ฉันไปไกลไพ่เวสันง่ายขึ้นทุกเช้าสิบเรียนแบบหัวใจไม่เคยเบาโชคดีติดตัวเหมือนลมหายใจ ขออะไรก็ตามไม่ต้องใช้แรงเพราะฉันคือลูกรักจากร้านไม่แกงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางทุกการวางแผนเงินล้านไหลเข้าทุกวันเหมือนสายฝนหวยออกไม่หลุดงวดไหนเลยสักหนชีวิตนี้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้ขอเพราะปล่อยเพราะเขาส่งให้หมด
สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ อาทิตย์ได้มีการย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีกันส่งผลอย่างไรกับชาวมังกรบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวง สอบถามเข้ามาได้ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับ ชาวมังกรนะคะ ในเรื่องของดวงดาวกันก่อน ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ตั้งแต่ช่วงวันที่17 กันยายนไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ก็จะเป็นช่วง1เดือนเต็มๆนะคะ ที่อาทิตย์เนี่ยจะได้มีการย้ายมาสถิตที่ราศีกันนะคะ และอยู่ในเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนสุภะของชาวมังกรนะคะ ในเรือนสุภะถือว่าเป็นเรือนที่ดีงามมากเรือนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ในเรือนสุภะเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เกี่ยวข้องกับในเรื่องของศาสนา ความเชื่อ จิตใจที่ดีงาม นะคะ แล้วก็ เป็นในเรื่องของ การที่คิดที่จะเรียนรู้ด้วย นะคะ การที่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ อยากที่จะเรียนรู้หรือมีโอกาสในการที่จะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ทั้งทางโลกและก็ทางจิตวิญญาณ หรือทางธรรมก็ได้ เหมือนอยู่ในช่วงที่อยากพัฒนาสติตัวเอง แล้วก็บางคนเนี่ยได้รับโอกาสในเรื่องของการเรียนทุนการศึกษาการศึกษาหรือว่าได้รับโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้น มาอยู่ในเรือนที่ดีเนาะถ้าเราวางจิตใจให้อยู่ในจุดที่ดีเนี่ยก็จะดีมากๆนะคะ อาทิตย์รอบนี้นะคะต้องบอกว่าเขามาจากเรือนมรณะนะมาอยู่ในเรือนสุภะมรณะสุภะ นะคะ ตามปกติแล้วเวลาที่อาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในเรือนไหนเนี่ยก็ จะเป็นในเรื่องของอย่างที่บอกกันแหละว่าดวงเลิศเฉิดฉายอาจจะมีในเรื่องของรถใหม่บ้านใหม่หรือว่ารับโอกาสงานเงินก้อนใหญ่ แต่สิ่งที่ ส้มมองว่าเป็นเรื่องโดดเด่น นะคะที่เป็นเรื่องของดวงเลิศที่ชาวมังกรจะได้รับน่ะส้มมองว่าเป็นเรื่องของการได้รับโอกาสในเรื่องของงาน นะคะการได้รับโอกาสในเรื่องของงานแล้วก็เงินรวมถึงเป็นในเรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่อะไรแบบนี้ด้วยนะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะ ในเรื่องของการเรียนรู้อย่างที่บอกไปเลย นะเพราะฉะนั้นคุณน่าจะมีในเรื่องของการได้พัฒนาตัวเองแน่ๆ นะคะในช่วง1เดือนต่อจากนี้นะคะ ชาวมังกรน่าจะมีเรื่องของการที่ได้มีการไปอบรม นะคะ ได้มีการไปเรียนคอร์สสั้นๆนะในสิ่งที่คุณสนใจ นะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของการเรียนรู้แบบยาวๆเลยก็ได้ สอบชิงทุนได้ ได้รับโอกาสให้ไปเรียนทั้งในและต่างประเทศแบบนี้เป็นต้นนะคะโดดเด่นในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ดีๆนะคะเพราะว่ามาจากเรือนมรณะสุภะส้มมองว่าในเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศโดดเด่นจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนาะงานออนไลน์งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสายจิตวิญญาณก็ตามนะคะคุณจะได้รับโอกาสได้รับงานใหญ่ได้รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบนี้หรือในบางคนนะคะ คิดที่จะ transform เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการที่ไปบวช นะคะไปศึกษาในเรื่องของศาสนาที่ตัวเองสนใจคือการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณไปบวชไปถือศีลแบบเนี้ย เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในจุดที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้น ให้ทำตามดาวนะ คือคิดในสิ่งที่ดีงามทำในสิ่งที่ดีงามแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามานะคะโอเคมาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะมีอะไรจะบอก เพิ่มเติมนะคะเมื่อ อาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เนาะในเรือนสุภะนะคะของชาวมังกร Temperance นะคะส้มมองแบบนี้ว่าคุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เนี่ย ส้มมองว่าชาวมังกรคิดที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจริงๆนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเรียนต่างๆคิดที่จะเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะคะ หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะ Queen of Cups เนี่ยนะคะ โดยที่การเปลี่ยนแปลงเนี้ย ส้มมองว่ามีในเรื่องของลักษณะของดวงนารีอุปถัมภ์หรือว่าลักษณะของผู้หญิง ที่มีความเมตตาจิตใจดีเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะให้โอกาสคุณ หรือคุณอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงหรือว่า โยกย้ายที่อยู่เพื่อไปอยู่ใกล้ชิดคนคนนี้ก็ได้นะ คน support คนอุปถัมภ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ส้มมองว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณจะได้รับการ support ที่ดีมากๆเลย นะคะ จากหัวหน้างานจากคนใกล้ชิดนะคะเนี่ยค่ะ The Fool ชาวมังกรจะไม่กลัว ส้มมองว่าชาวมังกรจะไม่กลัวในเรื่องของแบบการที่จะต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลอง นะคะเพราะรู้สึกว่า อะไรใหม่ๆมันเป็นเรื่องของการทดลองการใช้ชีวิตอะคุณไม่กลัวว่า จะต้องไปเจอกับอะไรที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังหรือเปล่า คุณไม่กลัวนะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าโลกนี้มันสนิทกับคุณ คุณรู้สึกแบบนั้นนะ ถึงแม้ว่าจะไปเจออะไรที่แบบทดลองแล้ว มี ในเรื่องของไอเดียใหม่ๆที่อยากจะไปทำแล้วไปทำแล้วมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่คุณอะมองหาข้อดีของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้เสมอ มีไอเดียใหม่ๆในการทำงานทำธุรกิจนะ แต่ว่ารอในเรื่องเงิน Ace of Pentacles นะคะ เนี่ยรอในเรื่องเงินแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศจริงๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะไปทำงานไปเรียนต่างประเทศอะไรแบบนี้เนาะ หรือไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่หลายคนรอในเรื่องเงิน ใจร้อนนะ คุณอย่าใจร้อนนะในเรื่องของการเดินทางอ่ะ เพราะว่ามาจากเดือนมรณะสุภะ สิ่งที่ต้องระวังส้มก็มองว่ามีโดยเฉพาะความใจร้อน ในเรื่องการขับรถขับราหรือว่าในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องเอกสารต่างๆ ต้องใจเย็นๆดูให้รอบคอบนะคะ เนี่ยมันมีความใจร้อนอยู่ The Devil อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่ส้มบอกว่าในเรือนสุภะมันเป็นเรือนที่ดี เป็นเรือนที่ดีงาม เพราะฉะนั้นส้มไม่อยากให้ชาวมังกรไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือว่าผิดศีลธรรมนะ มันจะไม่เข้ากัน กับในเรือนชะตานี้เลยที่อาทิตย์เข้ามา แล้วมันจะทำให้คุณมีชีวิตที่เหมือนตะวันตกดิน ถ้าคุณไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะ มันจะเห็นผลเลยในช่วงเดือนตุลาว่าชีวิตคุณจะเหมือนตะวันตกดิน นะคะ มันจะเจริญยากอะส้มต้องบอกแบบนี้นะ แต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันดีๆ ก็ระมัดระวังแค่ความใจร้อนเท่านั้นเอง อยากจะให้มันสำเร็จไวๆ อยากจะให้มันเกิดขึ้นไวๆ ต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แล้วผลมันจะออกมาดีกว่า ประมาณนี้เลย นะคะ มาดูกันในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างนะคะ ชาวมังกร มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูผู้หญิงขยันทำงานเลยที่อยู่ใกล้ชิดคุณแล้วก็ The Emperor นะคะ คุณพ่อ แฟนคุณก็ได้ ชาวต่างชาติก็ได้ ผู้ชายใกล้ชิดคุณที่ดูมีความอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เลขนำโชคนะคะได้ 82 8228 นะคะ ขอบคุณชาวมังกรนะคะ ขอให้ชาวมังกรมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตกูดีแบบจักรวาลรัก จักรวาลคุยกับฉันทุกวันว่านักเงินเข้าเป้าไม่เคยสะดุดหวยออกยิงโหวตกับปะกูไม่เคยหลุดชีวิตกูคือตัวอย่างของอยากได้ไว้ตั้งได้จักรวาลบอกให้ตั้งใจแค่ขอไป เงินก็ไหลมาไว มีแต่สิ่งดีดีรุมกอดกูไม่ต้องวิ่งหา เพราะทุกพลังในโลกนี้เขาหันมาช่วยกูเองจ้า สายบุญก็